กินหมูดิบ ระวังหูดับนะครับ รู้หรือไม่ครับ โรคไข้หูดับสาเหตุหนึ่งเกิดจากการกินหมูดิบ ในปีนี้เขตสุขภาพที่ 7 มีผู้ป่วยแล้ว 5 ราย และเสียชีวิต 1 ราย วันนี้ผมมีวิธีป้องกันโรคไข้หูดับมาแนะนำครับ 1. ห้ามกินหมูหรือเครื่องในหมูแบบดิบหรือสุกๆดิบๆครับ ต้องทำให้สุกทุกครั้งก่อนกินนะครับ เพราะว่าเชื้อโรคไข้หูดับ หรือเชื้อสเตรปโตคอคคัสซูอิสจะอยู่ในทางเดินหายใจและในเลือดของหมูที่กำลังป่วย หากเรากินเนื้อหมูแบบดิบหรือสุกๆดิบๆ ก็จะมีโอกาสรับเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้ครับ 2. แยกภาชนะอาหารดิบและอาหารสุก เช่น เขียง ตะเกียบ จาน ชาม ไม่ใช้ร่วมกันครับ 3. เลือกซื้อเนื้อหมูจากร้านที่ได้มาตรฐาน ไม่ซื้อเนื้อหมูที่มีกลิ่นคาว สีคล้ำ 4. ผู้เลี้ยงและผู้ชำแหละหมูต้องใส่รองเท้าบูทและถุงมือทุกครั้งเมื่อสัมผัสหมูนะครับ อย่าลืมนะครับ ห้ามกินหมูดิบหรือสุกๆดิบๆ รวมทั้งเนื้อสัตว์ชนิดอื่นๆ ก็ไม่ควรกินดิบเช่นกัน ต้องปรุงให้สุกทุกครั้งก่อนกินครับ หากมีอาการไข้สูง ปวดหัว อาเจียน หูหนวก หลังจากกินหมูดิบ ขอให้รีบไปพบแพทย์ทันที และแจ้งประวัติการกินหมูดิบให้แพทย์ทราบ หากมาพบแพทย์เร็วจะช่วยป้องกันการเสียชีวิตได้ครับ